นมัสเต ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปหนึ่งพันปี <laughs> อย่างที่บอกไว้ ที่ ฤาษีจะต้องประกอบพิธีบวงสรวง ในพิธีที่จะบวงสรวงนี้ มนต์สำคัญที่จะต้องสวด และ คนที่อยู่ในไสยวนิกายที่เคร่งเคร่ง จะต้องสวด คือพระนามทั้งหมดของพระศิวะ เราเรียกกันว่ามนนามวรีปูชา ก็ไม่ใช่สิบพระนามหรอกค่ะเปิดตำราดูแล้ว เฉพาะที่มีตำรานี้นะคะตำราอื่นยังมีอีก ก็รวมด้วยกันสองร้อยสี่สิบพระนาม คุณทำพิธีบวงสรวง แล้วก็ต้องสวดพระนามนี้ไปด้วย นอกจากคำว่าสดาศิวะพระหระ เรารู้หลักกันแล้วพระหระคือพระศิวะหริคือพระวิษณุหรือพระนารายณ์ แล้วก็ยังมี อย่างเช่น ว่าพระนามว่า พระมเหสวน พระจันทรเมาลี ผู้มีพระจันทร์เสี้ยวอยู่บนพระเมาลี หรือพระนีลโลหิต ผู้มีโลหิตสีน้ำเงิน เห็นไหม พวกโลหิตสีน้ำเงินนี่ถือว่าเป็นเทพเจ้านะ แต่ คนโลหิตสีน้ำเงินนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ว่า คงจะต้องวิ่งหาโลหิตกันมาให้วุ่นเลยทั้งหมดนี่แหละค่ะ เปิดแค่นี้แหละค่ะ ต้องสวดก่อนนะ ถ้าไม่สวด พระนามวรีครบนี่ฟังเรื่องนี้ไม่ได้ รู้หรือยังว่าสองร้อยสี่สิบพระนามอะไร ก็ต้องรู้แล้วก็ต้องเอามาสวดก่อนถึงจะฟังได้ ปรากฏว่าเรื่องนี้นั้นเมื่อผ่านอันนี้แล้ว ถึงจะฟังได้ แต่การจะฟังเรื่องนี้ไม่ใช่อยู่ดีๆมานั่งฟังอย่างนี้นะ ต้องจัดสถานที่ ต้องสวดกันในวิหารของท่านหรือโบสถ์ของท่านสวดกันในเทวาลัยเราโมเมว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของเทวาลัย จะสวดกันอย่างไรก็ได้แต่ วรรณสูตร ห้ามเข้าฟังเด็ดขาด นี่แสดงว่ายุคหลังพระเวท เริ่มเอามาจำกัดข้อนี้กันแล้วเพราะตอนแรกๆในพระเวทไม่มีอันนี้ เมืองไทยไม่มีวรรณสูตร เพราะฉะนั้นก็คงฟังกันได้ทุกวรรณะนั่นแหละ เขาบอกว่าจะต้องเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือในบ้านส่วนตัวก็ได้ แต่ต้องจัดให้งดงาม ต้องมีเครื่องบวงสรวงบูชา คุณจะจัดหรือไม่จัดก็ตามใจฟังไปแล้วนี่นะ มันก็ต้องฟังให้จบละ คราวนี้ ผู้เล่าเรื่อง จะต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือ ผู้ฟังไม่ได้หันมาดูนะ ผู้ฟังต้องหันหน้าไปทิศตะวันออก อ่านตำราแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ว่าผู้เล่าหันไปทิศเหนือ ผู้ฟังหันหน้าไปทิศตะวันออก ก็หันหน้าไปคนละทางกับผู้เล่า เขาจะ เล่าสู่กันฟังได้ยังไง แต่ตำราก็คงคิดว่าเอาละ อืม มันมันอาจจะผิด ก็เลยยกยอดไปว่าเอาละหันหน้าก็หากันก็ได้ แต่พอเริ่มเล่านี่ ต้องเล่า ตั้งแต่ตีสี่ เพราะ ช่วงแรกในช่วงเช้า ต้องใช้เวลา ครึ่งหนึ่งปรหะ ปรหะ แปลว่า ช่วงเวลาของเขาคำนี้ ปรหรปรหะ แปลว่าเจ็ดชั่วโมงครึ่ง เวลาคุณฟังทุกคนที่อินเดียนะคะเขานั่งพนมมือนะคะ นั่งพนมมือฟัง พอเวลาพอได้เวลาแล้วถึงเวลาพักเที่ยง ก็พัก หนึ่ง มุหุรตะ คือพักสี่สิบแปดนาที ให้ไปกินข้าวกินปลาเข้าน้ำมองตาแล้วก็กลับมา เล่าตอนบ่ายอีกเจ็ดชั่วโมงครึ่งคุณก็ต้องนั่งพนมมือ ฟัง ตอนนี้พนมหรือยัง ถ้าไม่ได้พนมก็รีบพนมมือเสียเพราะจะฟังเรื่องของมหาเทพ เรื่องของพระมหาเทพนี่บอกว่าไม่เล่าให้หมู่ชนที่มีความโหดร้ายทุจริตไม่บูชาเทพเจ้า ผู้บรรยาย จะต้องปล่อยตัวตามสบาย ให้ความรู้อย่างมีความรู้สึกกระวนกระวายโลภะโทสะโมหะมัทวะทั้งหลายแหละมีไม่ได้เลย แสดงว่าดิฉันผู้เราต้องมีความสะอาดพร้อมทั้งกายและใจแต่ที่จริงก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ก็มาเล่าให้คุณฟังแล้วคุณฟังก็ คงจะ เอาละ ไงๆมันก็ฟังกันมาแล้วถือซะว่าเราเป็นคนสะอาดด้วยกันก็แล้วกัน เมื่อถึงการที่จะเล่าเห็นไหม ยังไม่ได้เล่านะเนี่ยทั้งหมดนี่ยังไม่ได้เล่า ฤาษีสุตะยังไม่ได้เล่า ก็จะเล่าเรื่องเขาบอกจะเริ่มด้วยพระเทวาธิเทวะหรือมหาเดวะ เขาก็บอกเป็นผู้ให้กำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวของพระองค์เนี่ยมันลึกลับสลับซับซ้อน เหมือนกันหนังลึกลับเลยเพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจให้ดีเชียวนะ การที่นำเรื่องราวมาเปิดเผยในโลกนี้ได้ อ้าว พอเห็นบอกฤาษีสุตะเล่ามันมีอย่างนี้ เขาก็เล่า คือเริ่มแรกเนี่ยเล่าละฤาษีมาชุมนุมกัน บวงสรวงกัน เสร็จแล้วก็เกิดเถียงกันนี่แหละ ว่าจะเล่าเรื่องนี้ใครจะเล่า ก็ปรากฏในกลุ่มฤาษีนะ มีฤาษีอยู่องค์ ชื่อพระฤาษีสุตะ ซึ่งเขาถือกันว่าเป็นผู้ที่รู้เรื่องราวของมหาเดวะดีที่สุดและฟังจากมหาเดวะมาโดยตรง แต่ฤาษีสุตะ นี่ มาแตกมา มีลูกศิษย์อยู่คนชื่อฤาษีเสานัก เสานักะออกเสียงอย่างนี้ล่ะ สอคอนี่ออกเสียงคล้ายๆตัวโฉ เขา เขาบอกว่าไม่งั้นสอสลาสอฤาษีสอเสือจะมีไว้ไหมถ้าอ่านสอสอสอหมด เขาก็จะต้องมีวิธีอ่านอย่าไปสนใจเขาก็แหละกัน รู้แต่ยากเขาออกเสียงตัว สอคอ คล้ายๆกับตัวฉอ ก็ปรากฏว่า ต้องไปเชิญพระฤาษีสุตะนี่มา ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเสานักกะเสานักกะว่ากันไป อย่าไปสนใจเขาเลยฤาษีเขามัน ร้อยแปดองค์ทรงฤทธิ์พิศวงและยังมีฤาษีเจ็ดองค์ซึ่งอยู่ในสวรรค์อีก ตอนหลังจะเล่าเรื่องของฤาษีให้ฟัง เพราะฤาษีนี่ไม่ใช่ในกลุ่ม ของพวกที่ เป็นเทวานะคะนอกจากฤาษีบางองค์เป็นเทวดาด้วยมีบรมฤาษีราชฤาษีเทวฤาษีเขาก็แบ่งชั้น แบ่งพรรคพวกออกไปเหมือนกัน ฤาษีสาวตะบอกว่า เรื่อง ที่เล่าเนี่ย มีสองหมื่นสี่พันโครง คุณฟังไหวไหมเนี่ย คนเล่าก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่าไหวไหม แต่ก็บอกการได้ ฟังเรื่องนี้นะ เท่ากับคุณผู้ฟังประกอบพิธีราชสุยะ เอาทีหลังเถอะเพราะเราราชสูยะคือราชสูยะการบูชาพระเพลิง เป็นจำนวนร้อยพิธีกรรม เพียงแต่ฟังเฉย เท่ากับทำพิธีบวงสรวงต่างๆเนี่ยอย่างละร้อยพิธีกรรม เพราะฉะนั้นคุณก็อดทนฟังแล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินค่าบวงสรวงเพราะราชสูยะกับการบูชาพระเพลิงอักนิสโตติเนี่ย มันใช้เครื่องมือมากมาย ซึ่ง พระราชาเล็กๆสมัยก่อน ทำกันก็ยาก ต้องเป็นเรียกกันว่า ราชราช ราชาราชาที่เป็นราชราชาเหนือราชา จึงจะทำพิธี บูชาเพลิงหรือราชสูยะหรืออัศวเมธได้ เราไม่ต้องฆ่าม้าไม่ต้องตั้งพิธีกรรมอื่นไม่ต้องบูชาเพลิงเพราะหน้านี้นี่เดี๋ยวเพลิงก็จะเล่นบ้านเราบูชาซะด้วยเอาเป็นว่า เราได้รับฟังก็แล้วกัน เล่าไว้นิดเดียว เดี๋ยวเริ่มต้นกันนะ ช่วงเวลาที่จะเกิดมหาเดวะขึ้นนั้น เป็นช่วงเวลาแห่งการทำลายล้างไม่มีที่สิ้นสุด โลก จะเกิดขึ้นได้เกิดจากการทำลายล้างความพินาศเกิด ไม่มีสิ่งที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้และเคลื่อนไหวไม่ได้ที่จะเคลื่อนได้ก็ไม่มีที่จะไม่เคลื่อนอยู่นิ่งก็ไม่มีไม่มีอะไรทั้งหมด ทุกอย่างดูภายใต้ความมืดมิด ปราศจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว เขาพูดถึงอวกาศนั่น ไม่รู้ว่าพระเวทสมัยนั้นรู้ได้ยังไงนะคะ ท้องฟ้าทั้งหมด มีอย่างเดียว ก็คือความว่างเปล่า ไม่มีเวลาด้วย เขารู้จัก ความว่างนะคะ และไม่มีเวลาเพราะถ้าจุดสองจุดห่างกัน ระยะห่างนี้คือเวลา ถามว่าพระเวทรู้ได้ยังไงนั่งอ่านแล้วก็สงสัย ไม่มีธรรมะ ไม่มีอธรรม สิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ เขาบอกสิ่งเดียวได้แก่การเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ และพระเวทเวดะวิชาการก็เริ่มจากกฎแห่งธรรม คือธรรมชาติเช่นกัน อันนี้ ดิฉันจะไม่เล่าเปรียบเทียบกับ วิทยาศาสตร์ เพียงแต่จะ บอกสักคุณนิดเดียวว่าการเริ่มต้น ของพระเวท เหมือนกับการเริ่มต้นของกฎฟิสิกส์ทุกประการ เพราะฉะนั้น พระเวท ย่อมไม่ใช่เครื่อง เหลวไหล แต่เป็นเรื่องอะไรสักอย่าง ที่คนโบราณพยายามจะบอกเราเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคอยฟังต่อไปแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ